ไปตัวตราได้ตรงนี้
อืม
ไปตัวตราได้ตรงนี้
ดิ
ใบตูนะ
ไม่ตูดดิ
สามตัวนะมันโกรธกัน
ก็ลงทาง
เหลืออะไรบ้างเดิง
มันมักทำ
สายถอดออกหมดแล้วใช่ไหมพี่หม่อง
เหลือสายไฟครับ
เหลือสายไฟ
ครับ
เดี๋ยวรอลุงพรก่อนสายไฟ
สายไฟกับไอ้สายคอมเอ
อันนี้ก็
มาหาไอเนี่ย
สายไฟสายคอมแอร์แล้วก็ตัวนี้เนาะ หัวน็อตหัว
กระ
น็อตตัวดีด
พวงมาลัย มาเกี้ย กี่ดอก
เกียร์ดอกเฮ้ย
พวงมาลัย
มุมไรก็ดอกเลย เลือกใจมาเลย
โอ้มันจำลองนานตี
โอ้
จำนายนะ
แต่เฉพาะชุดนี้นะ อันนี้ไม่ต้อง เฉพาะชุดหัวอย่างเดียว
ไม่เอาแต่โชว์ชุดหัว แล้วก็ให้เขาถอดสายไฟออก
เดี๋ยวให้ลุงพรมาถอดสายไฟให้
ใช่ ไอเนี่ย อันนี้ถอดจากนี่เลยบอก
กับพวกสายคลาสสายอะไร ถอดยัง ไหน
คอมเอ เนี่ยสายเอ
สายเอถอดจากคอมเลย
สายนี่ถอดหมดแล้ว
สายไฟมันไม่มีแจ็คบอก
ไม่
เนี่ยข้างล่างกันซีไม่มีอ่ะ
มัน อย่างนี้มีน่าจะมีแต่ข้างบน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้เตรียมหัวส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะไม่ได้ส่ง <laughs> ถูกมากๆครับ โอ้โห คนก็โทรมาเยอะครับ ตอนเขามามัดจำก็ผมก็ไม่ได้อยู่นะครับ แม่บ้านเขาอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้เขานัดมาเอาวันไหนนะครับเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เห็นเงียบไปเลย เบอร์ก็ไม่รู้เบอร์ไหนครับจำไม่ได้แล้ว
นี่จ้ะ
ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ถอดไว้รอแล้วนะครับ มารับเอาเลยนะครับ ถ้าไม่รับก็โอนเงินมานะครับ จะไปส่งให้ครับ
จับไว้
พร้อมค่ารถ <laughs> ผมก็ลืมว่าเบอร์ไหนนะครับ
น่าจะละ
ผมมัดจำกับแฟนอยู่นะครับ
หมดเลยนะ
วันนั้นผมไปส่งกระบะดำครับ กระบะดำไปส่งกระบะดำกับทีมงานนะครับ ไม่ได้อยู่นะครับ พอดีลูกค้าก็มามัดจำไว้
กันเวน
จบที่ 10,000 บาทนะครับ หัวกับกระบะนี่คุ้มเลยครับ มีไฟทงไฟท้ายเรียบร้อยเลยครับ
ไรอย่างเงี้ยเลยถูก
ถอดโดยพี่มองกระจาเด้งนะครับ
เอ้ยนดเรื่องเราจะแต่โย
ไปเรื่อย
ลุงพลไปไหนครับลุงพล
ลุงพรกำลังทำไฟอันนี้อยู่
ไป
ทำไฟ เจ้าสุดคลาสสิก KB คันนี้ FC นะครับนี่ FC ครับ145ครับ ตัวนี้6สูบนะครับ เครื่อง150แรงม้านะครับ เดี๋ยวทีมงานวีระดั้มแต่งจะเอามาต่อดัมนะครับ คอยติดตามกันนะครับ ติดตามกัน เดี๋ยวจะย่นคันซีนะครับ ไม่รู้ใครจะได้ขับครับคันนี้ไม่แน่ก็ขาย
ดำไม่รู้จะเป็นอะไร
ขึ้นดัมใหม่เลยครับ ตัดย่นคันซีนะครับ
เราบอก
รอติดตามเลย
ไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ
ไม่รู้จะเป็นหัวสมอหรือว่าจะเป็นหัวเมกานะครับ รอติดตามนะครับ
ตีจับคนได้ถูก
แต่เครื่องว่าจะใช้เครื่องเดิมครับ พอมัน6สูบแล้วครับ
โอ้
6สูบแล้วก็สบายๆเลย
อะไรวะ
ก็ระบบก็ ถือว่าโอเคนะครับ เดิมๆ
อ๋อ
ดูครับ ระบบอยู่เดิมๆนะครับ
มีข้าง มีข้าง
ตี
เดิมๆห้างเลยครับ เอ้าลุงพรมาแล้วครับ เอาถอดยังไงมันเดี๋ยวหัวมันร่วงนะ ไม่มีอะไรยึดไว้อ่ะ ฮะ
ไหน ไหนถอดแต่ข้างเดียวก่อนแล้วก็เอาลงแล้วก็ถอดฝั่งนั้น
อ๋อ
เออถอดอย่างนี้ก็ทับได้หมดแล้ว
ตีดาวแต่มาค้างก็แค่นี้ไปดอยาเอาไปโนแขกขนง
เออ
ไปโนแขกขนงไปยังคือเลือกเต้าปุ๊บยังดอกไข่โนบานเลยตั้ง สร้างทาง
ลุงพรถอดสายไฟให้หน่อยเสร็จยัง
ยังเลย
ฮะ คันนู้นเสร็จยัง
เป็นอะไร
เนี่ยจะถอดหัวไว้รอลูกค้านะ
ตัดเลย
เออนี่มาแล้ว
เอาเลื่อยตัดเลย
ลูกค้ามัดจำเท่าไหร่อะไรยังไงมาเอาวันไหน อ้าว
ตัดเลยบอก เอาลูกบอก
เบอร์โทร
ตัดเครื่องสนาม
โอ้
ก็ตัวเองคุยกับ
โอ้แม่บ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ใครจะไปจำได้นะโทรมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนเนาะ เอาเจ้าของหัวได้ดูคลิปนี้แล้วก็ติดต่อมานะครับ <laughs> ถอดรอแล้ว
ถ้าไม่มีปลั๊กตัดเลยฮะ
ไหนไม่มีตัดเอาตัดเอาเลย
รถเตรียมนะพี่
จ้า <laughs>
สิ่งนี้กินคือยังดำทอง
จ่าครับ จ่านานๆได้เข้ากล้องนะครับจ่า
โอ้ยไม่ได้ไปเลยนะ
โชเฟอร์ดำน้อยคันแรงครับวันนี้เป็นไรจ่า วันนี้
ดำบลง
ดำบ่ลง
พัง
วันนี้เอาดำลงไม่ได้นะครับนี่ <laughs> โชเฟอร์คันแรงคันนี้ครับ <laughs> ดำน้อยๆ
พัง
เดี๋ยวติดตามต่อกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆอยู่ในคลิปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บางอย่างก็มีอยู่ในคลิปนะครับไม่ได้มีหัวข้อก็มีนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม